เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศึกษาก่อนมันคือ อเมริกันไบซัน ไม่ไหวแล้วมั้งตัวนั้นเอามามามาใจเย็น
Take more than that, boy.
มา พักหน่อยสิ ว่าไงเพื่อน ว่าไงอะ อ่ะ จบชีวิตให้แล้วกัน เรียบร้อยเอาหนังไหมเอา อ่ะ ลอกหนัง ปาดแป๊บ ออกสื่อได้ไหมวะเนี่ยโอ้โห ลอกหนังออกมาเลย ติดเหลืองแล้วเนี่ยเอาเอาเขาด้วยเอา โอ้โหม้วนกลับ
What's your problem?
พวกโง่เลยยิงไบ ซัน
I said, did you fools shoot those bison?
มีปัญหาอะไรอ่ะ
Calm down, you black or red bastard, whatever the fuck you are.
แกโง่เลย ยิงพวกนี้ แกเป็นใคร วะ
Did you shoot them?
แกยิงพวกมันใช่ไหมใช่พวกเรายิงเองอะ
Yes, we did. We shot them bison. We'll shoot you too if you don't get. What business is it of yours? What we do?
โอ้โห
It's not business of mine! Good God, you're crazy!
มันเป็นงานของฉัน แก บ้าไปแล้ว
I got a family. A family.
อย่าอย่า
Don't shoot me.
พวกเราฉันมีครอบครัวนะ อย่ายิงฉัน
Stand back, Charles. I'll get you some answers.
ไปไป เดี๋ยวจะเอาคำตอบให้ เจรจาต่อรองจะเอายังไงฮะ
What the hell are you doing?
ยังไง
Why are you killing those bison and leaving them to rot?
มันยังไงเพื่อน ทำไมต้องฆ่าพวกนี้ด้วยทิ้งมันให้ตายแบบนั้นเพื่อ
I don't know what you're talking about.
ทำไม ฉันไม่รู้แกพูดเรื่องอะไรอะ
God damn it, tell us or you're dead.
เอาไหมล่ะ สักหมัดไหม บอกพวก เราบ
Oh, okay.
อกมาไม่งั้น ตาย
We were paid to kill as many as we could and make it look like it was Indians.
โอเคมีคน จ่ายให้เพื่อฆ่าเหรอ
Just kill him, Arthur.
พวกอินเดีย
No. Please, don't kill me. I'm begging you.
ขอร้องใช่ไหม
I've heard enough.
ขอร้องอืม ร้องซะ
Damn right. That's what he deserved.
อืม สมควรได้รับ แล้ว
I've seen enough of this. I'm heading back.
รับดีกว่า